ฟอร์ดอย่าชวนขำเจ็บจมูก
คือนะ
เธอเดี๋ยวไลฟ์ไม่ได้เจ็บจมูก
เอาทำไมอ่ะ
อยากจะขำไม่ได้ เดี๋ยวก่อน
ไม่ขำก็ได้
โอเคสวยไหม
สวย
อืม อีฟอร์ดมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ห้องไง
ทำอะไร
เห็นพี่ไลฟ์สดผมก็เลย
ทุกคนนางไม่เคยเป็นห่วง ทุกคนนางไม่เคยเป็นห่วงฉันเลย
เห็นพี่ไลฟ์สด ขอก็เลยมา
ไม่เคยโทรมาถามฉันเลยว่าฉันเป็นอะไรบ้างยังไงบ้างทุกคนนางไม่รักฉันเลย
ให้กำลังใจ ก็ให้กำลังใจแล้ว
นางเป็นสามีที่แย่มากนางไม่เคยถามไถ่อาการฉันเลยทุกคน
รู้แต่พี่แพรรี่สวยขึ้นมากเลยนะ
สวยกับผีบ้าเลย ทุกคนทุกคนมีแฟนแบบนี้ทุกคนจะว่ายังไง
พี่แพรรี่หน้าแบบเหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะ
ตุ๊กตามัมมี่อะสิ
สวยนะ
สวยกับผีอะไรล่ะ ดูสภาพฉันสิ
ทำไมเขาถึงพันแผลให้แบบเต็มหน้าขนาดนั้นอ่ะ
ก็ทำคางด้วยไงเธอถ้าไม่ได้ทำคางมันก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้ใช่ป่ะมันก็จะมีแค่ตรงเนี้ยเห็นไหมแผลเล็กๆตรงจมูก แต่เพราะว่าเราทำสองอย่างพร้อมกันไงทำคางด้วยจมูกด้วย
โอเค
มันก็เลยต้องล็อกไว้ถ้าไม่ล็อกไว้มันจะไม่ตึง
เออ
เหมือนโดนต่อยคางมาเลยอะ
นี่แหละบอกแล้วอย่าเถียงแฟนเยอะ
แต่เดี๋ยวสวยแล้วจะมาแบบหึงหวงกันไม่ได้นะ
เฮ้ยนั่นแหละฟอร์ดเหรอจะหึง
เออ
หึงคนไม่เป็นหรอก
<laughs> ฉันอยากหัวเราะแต่ฉันหัวเราะไม่ได้
อย่า เอออย่าหัวเราะเยอะสิ
หัวเราะไม่ได้เดี๋ยวก็ พยายามแบบกั้นขำอยู่
สวยนะนี่
เดี๋ยว เดี๋ยวซิลิโคนทะลุ
ทำอย่างดีเลย คุณหมอแบบอย่างดีเลยคุณหมอแบบ คุณหมอ
รู้ได้ไงไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
รู้แหละรู้หมดแหละอะไรที่เกี่ยวกับพี่อ่ะ
อืม ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้อยู่ในวันที่ทำจะมารู้ได้ไงว่ามีอะไร
แล้วพี่จะตัดไอ้นั่นวันไหนอ่ะ
ตัดอะไร
ตัดงูอ่ะ
อีบ้า ไม่ฉันไม่ทำบาป
อ๋อโอเค เห็นว่าจะทำงูต่อเลยไงวันนั้นอ่ะ
ไม่ไม่ no เอาแค่นี้พอ
โอเคโอเค
<laughs> ทำไมมีงูแล้วไม่ได้เหรอไม่รักเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรหรอกงูพี่ใหญ่กว่าฟอร์ด
เอออีฟอร์ดอีบ้า ไม่ใช่จริงทุกคนไม่ใช่เรื่องจริงนะ ทุกคน นางพูดไปเลยทุกคน
<laughs> ฟอร์ดอิจฉาไงงูพี่ใหญ่กว่าฟอร์ดฟอร์ดเลยแบบไม่ยอมอ่ะ
โคตรไม่จริง อย่าแกล้งฉันนะโอ้เจ็บ
รัวเลย
ไปทำไหมเดี๋ยวเอาไปทำ
อืม
เดี๋ยวพาไปทำเนี่ยทุกคนดูจมูกนางดิจมูกนางสวยมากแต่นางยังอยากทำอะทำตรงไหนอะ
เนี่ยฟอร์ดว่าอยากทำทรงให้มันแบบกลมๆกว่านี้หน่อยแบบหัวแหลมๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย
พลพี่สวยไหม พลจ๋าพี่สวยไหมจ๊ะพล
ฟอร์ดมีคนบอกว่าฟอร์ด สวยนะพี่แพรรี่แบบแต่ฟอร์ดเห็นคลิปที่เขาที่หมอเขาลงอ่ะ ขนาดทำเสร็จอ่ะมันบวมน้อยมากเลยนะ ตรงเนี้ยแล้วแบบ
ใช่ก็ตอน ใช่ใช่
แล้วทรงแบบอย่างดีเลยอ่ะคนเม้นต์ก็บอกว่าคนเม้นต์เยอะบอกว่า ขนาดทำเสร็จยังสวยขนาดนี้เลยถ้ามันหายบวมจะสวยขนาดไหน ลอยแล้วลอยแล้ว ผมดูนิ่งแล้วนะพี่ฟอร์ดพูดใหญ่กว่าผมนี่รั่วเลย
พลบอกว่าฉันสวยที่สุดในโลก
เอ้ยพล อย่า
<laughs> พลเดี๋ยวเจอเดี๋ยวพี่เลี้ยงเลยเดี๋ยวพี่เลี้ยงเบียร์พล
มีคนบอกว่าทำเลยฟอร์ดพุ่งแล้วหล่อมากมีคนบอกมาแบบนี้
จมูกสวยมากทำทำไมอีก
ฟอร์ดไม่ได้จะทำจมูก
จะทำอะไร จะทำหำเหรอ
<laughs> ทำหำให้มันแหลมแหลม
เอออีบ้า
ตอนนี้ฟอร์ด
หล่อแล้วเนี่ยทั้งหน้าหล่อมากไม่ต้องทำอะไรแล้วเธอ
ตอนนี้ถ้าฟอร์ดพูดถึงแพรรี่ได้ห้าคำจะพูดว่าอะไรครับ สวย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 อ่า
มุสามาก
อวย อวยอวยเลยอวยแฟนที่สุดเลย
เออมีแฟนกับเขาด้วยเหรอ
อืม
กลัวไหมว่าเขาจะหล่อกว่าถ้าเขาเสร็จแล้วอะ
ไม่กลัวถ้าพี่หล่อว่ะพี่ก็เป็นผัวฟอร์ดเลยแค่นั้นแหละ
พี่ฟอร์ดอีบ้า
<laughs>
เออฟอร์ดเธอกลัวไหมฉันจะหล่อกว่าเธอ
ไม่กลัว
ฉันมีจมูกแล้วนะ
น่ารัก ฟอร์ดก็มี ฟอร์ไม่ทำหรอกฟอร์อยากได้หน้านี้แหละอยากให้มันเป็นเอกลักษณ์ไม่ต้องทำให้เหมือนคนอื่นหรอก
อ้าวเธอว่าฉันเหรอ
<laughs> เดี๋ยวมันจะเป็นทรงเดียวกันหมดไงแค่นี้ฟอร์ก็น่ารักอยู่แล้ว
ใช่นี่ต้อง ตรงมัน พลบอกว่าฟอร์ด28เดี๋ยวไปนอนด้วยนะครับ
ได้ได้ได้
อ๋อพลเขากลับบุรีรัมย์เหรอเขาไปปีใหม่ที่บุรีรัมย์เหรอ
เขามาหาเมียเขานั่นแหละ
พลพี่ฝากดูฟอร์ดด้วยนะมันไว้ใจไม่ค่อยได้
สงสารพี่แพรรี่กลัวน้ำลายไหล
ปี ไม่ได้กลัวน้ำลายไหลแต่ถ้าหัวเราะมากมันจะสะเทือนจมูก
อ๋อพี่ฟอร์ดบอกว่า พี่ฟอร์ดบอกหล่อกว่ายอมรับแต่งูใหญ่กว่าพี่ฟอร์ดไม่ยอมแน่
<laughs>
แต่ใหญ่จริงบอกเลยอ่ะ
ไม่ใหญ่ บ้าแล้ว
มีคนบอกว่าทำที่ไหนคะ
ฮะ
ทำที่ไหนคะ
เซนจูรี่คลินิกค่ะกับอาจารย์หมอจำรูน
หมอจำรูน แพงไหมแพงไหม
ไปเลย ก็ราคามีตั้งแต่5 หลักถึง6 หลัก
อืม
มันแล้วแต่ว่าเราเลือกใช้วิธีอะไร ทำแบบไหน
พี่ไม่บอกฟอร์ดฟอร์ดจะทำให้
แล้วก็หมอ ฮะ
<laughs> ไม่บอกฟอร์ดฟอร์ดจะทำให้
โตตอนเขาฉีดยาชาโคตรเจ็บเลยอะฉีดแบบเข้าไปที่จมูกก็แบบโอ้โหมันเหมือนมดกัดจมูกอะ
ที่ตรงไหน อืม
อืม
เจ็บมากไหมอ่ะ
เจ็บตอนฉีดยาชาอย่างเดียวแต่ตอนทำไม่เจ็บ
แล้ว แล้วตอนนี้เจ็บไหมอ่ะ
ไม่เจ็บเลยไม่รู้สึกเลย
จริงเหรอ เก่งเนอะ
จริงแค่แบบให้มันผ่านการฉีด ทำใจกับการฉีดยาชาให้ได้ถ้าคนแบบไม่กลัวเข็มอยู่แล้วเนี่ยชิวๆเลย
ปกติพี่ก็ไม่กลัวเข็มอยู่แล้วนะเข็มใหญ่ขนาดไหนพี่ก็ไม่เคยร้องอ่ะ
เฮ้ยอี เข็มอะไร
<laughs>
พี่ฟอนะ
เอาจริงๆเข็มอย่างยาวพี่ก็ไม่เคยร้องเลย
อยากด่าแต่ว่าด่าไม่ไหวทุกคนฉันอยากด่ามันมากทุกคนช่วยส่งของขวัญให้หน่อย
รีวิวฉีดรีอะไรนะ อะไร ฉีดยาชา ทนหน่อย อะไรเนี่ย ราคาเท่าไหร่คะรวมทุกอย่างสวยปัง ไม่บวม เท่าไหร่คะ
มีคนบอกว่าเดี๋ยวจมูกสะเทือนอย่าขำมากเธอเขาบล็อกขนาดนี้มันยังจะสะเทือนอีกเหรอ เขาบล็อกไว้แรงขนาดนี้มันยังจะสะเทือนอีกใช่ไหม
<laughs> มีคนบอกว่า เพื่อนตลกงดเยี่ยม
อะไรนะ
เพื่อนตลกงดเยี่ยม
จริงรู้เลยว่ารู้แต่ก่อนนะที่พี่โบ๊ทที่พี่ก๊อฟมันทำเนาะ แล้วเราก็พูดให้หัวเราะอ่ะแล้วมันก็ทำหน้าแบบอาจารย์อย่าหัวเราะแล้วเราก็รู้เลยตอนเรามาทำเองเรารู้เลยว่าทำไมห้ามหัวเราะ
น้องฟอร์ดมีคนละเข็มนะอ๋อน้องฟอร์ดมันคนละเข็มนะอ๋อ ใช่มันคนละเข็ม
ไปไหนมานะฉันเห็นเธอไปกินหมูกระทงหมูกระทะที่ไหนมา
ไปกินกับสายรหัสมาครับ
ห้องรหัสไหนอีกล่ะ
มีแต่ผู้ชายเลย
ร้ายกาจนักนะ รู้ไว้บ้างนะทั่วบุรีรัมย์
ทักทาย ก่อน
ว่าคนนี้เป็นผัวฉัน
โอ้ยเขารู้กันหมดแล้ว
อืม รู้ไว้บ้าง
เขารู้กันหมดแล้ว
อย่ามายุ่งกับผัวฉัน
มีแต่คนบอกว่าแฟนไปทำสวยเหรอไม่ไปทำกับแฟนล่ะฟอร์ดก็บอกว่าฟอร์ดหล่ออยู่แล้ว
ใครใคร ใคร
อะไรนะ
เขาแซวเขาแซวเหรอ
ใช่
แซว
รหัสน้องไหมคะรหัสห้องไหมคะอ๋อไม่ครับ อืมแต่ดูดีนะขนาดพันผ้ายังสวยเลยอ่ะ
ดูทรงดูมุมนี้ดิดูจมูกดิพุ่งมาก
อืม แต่ตาก็แบบอันนี้ขึ้นเลยนะแบบเป็นชั้นๆขึ้นเลยตรงเนี้ย
<laughs> เขาตาสองชั้นอยู่แล้วค่ะ
อ่า
มีคนบอกว่าเหมือน M&M เลยค่ะ
M&M คืออะไรอ่ะอุ้ยขอบคุณครับอุ้ยใครส่งให้อ่ะ
ขนม
เฮ้ย
ทุกคนทำไมส่งให้ฟอร์ดทำไมไม่ส่งให้หนูบ้างล่ะ
ขอบคุณพี่จ้า ขอบคุณพี่จ้านะครับ
ทุกคนขอของขวัญแบบอัน rare item สักอันหนึ่งได้ไหม
ทุกคนขอของขวัญหน่อยฟอร์จะทำจมูกแข่งกับพี่แพรรี่
โอ้ยฉันแพ้นางอะทุกคนไม่รักฉันแล้วเหรอต้อง 1,600 คนนะ
ของขวัญหน่อยเขาจะฟอร์จะทำจมูกแข่งกับพี่แพรรี่ตอนนี้เลย
จมูกหมอทำได้ละมุนรับใบหน้ามากถ้าทำกับอาจารย์จรูนใจแบบนี้อยู่แล้วค่ะเราจะไม่เอาทรงจมูกคนอื่นนะไปให้หมอเขาดูแต่เราต้องบอกความต้องการแล้วอาจารย์หมอเขาก็จะประเมินจากโครงหน้าเรา
อ๋อ
อ่า
โห
แล้วเราก็จะได้ทรงจมูกสวยในแบบของเราที่มันไม่แบบซ้ำกับคนอื่น อาจารย์หมอบอกเสริมไปตั้งห้าชั้นน่ะ
โอ้โห ข้างอ่ะ
ใช่เพื่อให้ ใช่เพื่อให้มันแบบ มันอันเนี้ยเพื่อให้มันแบบมันเข้ามันแบบ ตามที่อาจารย์เพราะเป็นคนแบบมันดั้งแหมบไง
เพื่อนถามว่าข้อสอบออกอะไรบ้าง เดี๋ยวคุยกับเจ๊ก่อน
กินข้าวหรือยัง
กินเนื้อย่างมาแล้วเจ๊
กินแล้วก็ไม่อ้วนนะกินเผื่อเขาด้วยนะเขายังกินอะไรไม่ค่อยได้เลยอะ
ดีแล้วมันจะได้แบบลดไปในตัวเลย
เออชอบแฟนผอมๆเหรอ
อืมแบบไหนก็ชอบหมดแหละ
เออถ้าอ้วนแล้วรักไหม
อุ้ย การละเมิดโดยแพรรี่ละเมิดอะไรอ่ะ เดี๋ยว เออ อะไรเนี่ยนั่น น้อยจะไม่สามารถเข้าถึงไลฟ์คุณได้ อะไรอ่ะ เฮ้ย พี่ทำหน้าหรือเปล่าเอ้ยพี่แพรรี่โดนเหรอ ทำไงเนี่ย จบแล้ว เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอโทรหาก่อน เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย เป็นเพราะเหตุใดหรือ อ้าวแล้วของพี่แพรรี่ก็ไม่ขึ้นเลย แล้วก็เชิญพี่แพรรี่ไม่ได้ด้วย น่าจะเป็นเพราะทำหน้าหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะอะไร
เธอเข้าใหม่เขาเข้าไลฟ์ใหม่แล้ว
อ้าวทำไมอ่ะสวัสดีฟุกฟิก
ลองทักมาใหม่สิ
ได้เลยมันบอกว่าพี่อ่ะละเมิดสิทธิ์อะไรก็ไม่รู้ อ้าวไม่ได้เฉยเลย Creator เดี๋ยวลองใหม่ ว่านี่ไงไลฟ์แล้ว
ทำไมเปิดไม่ได้หรอ
พี่ทำหน้าหรือเปล่ามันเลยอันนี้
ไม่เกี่ยว
หายเลยเนี่ยฟอร์ดหาพี่ไม่เจอเลยเนี่ย
นี่มีเขาไลฟ์อยู่นี่ไง
ไหนพี่ลองเชิญฟอร์ดมาสิ
เดี๋ยวมันกดยังไงวะเธอต้องเข้ามาในไลฟ์เขาก่อนสิเธอไลฟ์อยู่ปะ
เขาบอก ไลฟ์อยู่ครับ
เดี๋ยว
FC นะคะขอบคุณนะ
เอ้าทำไมมันไม่มีอ่ะ
เขา
ทำไมไม่มีของเธออ่ะ
ใช่พี่น่าจะโดนจำกัดแล้วแหละ
ไม่จำกัด
จริงเหรอ
ก็เนี่ยไลฟ์อยู่เนี่ย
อ่ะจบแล้ว
เดี๋ยว
เป็นเพราะพี่แพรรี่พันผ้าหรือเปล่าเห็นเลือดอะไรอย่างเงี้ย
สิทธิ์เชิญเข้าไลฟ์ถูกลบเอ้า
เห็นไหมล่ะ ส่งคำเชิญด่วน
เอ้า คุณสามารถเริ่มไลฟ์ได้ตั้งแต่วันที่27วันนี้วันที่เท่าไหร่
<laughs> วันที่26พี่โดนแล้ว
เออทำไมอะงงอะ
<laughs>
ทำไมอะ
ขิดเลย
เรื่องอะไรอะงง
<laughs>
เออ
ไปดูก่อนไปดูก่อน
ทำอะไรผิดอะ
ไปดูก่อนว่า มันบอกว่าพี่ละเมิดอ่ะ
ละเมิดอะไรอะ
<laughs> จบแล้วชีวิต
เอ้าก็ไลฟ์มาตั้งหลายวันเดี๋ยว
อ้าวพูดว่าอันนี้หรือเปล่า ออ่างไม่โทวอแหวนนอนหนูหรือเปล่า
อ้วนนี้เหรอ
อืมแล้ว
เอ้า ก่อกวนและข่มเหง ไม่
<laughs>
เออ
อ้าว ยังไงเนี่ย เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นเพราะผ้าพันแผลหรือเปล่ามีคนบอก FC เขาบอกมา
มันจะมีได้ไงก็ผ่านมาตั้งหลายวันแล้วเนี่ยก็ไลฟ์มาตั้งหลายวันแล้ว
<laughs> ต้องถอดแล้วแหละ
บ้าแล้วเธอยังไลฟ์อยู่ได้เหรอเดี๋ยวฉันดูสิ
นี่พอไลฟ์อยู่นี่มาคุยกันนี่
เดี๋ยว
เสียใจใช่ไหม เขาไม่คุยหรือเปล่า
เขาไม่คุยกับเรา
เขาไม่คุยใช่ไหม
เออน่ารัก
ตั้งแต่เขาดังเขาก็ไป
อย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
<laughs> น่ารักดิ เอ้าทำไมไม่เหมือนในกล้องเมื่อกี้เลย
เอาถามอะไรวะ ปกรณ์
ทำไมไม่เหมือนในกล้องเมื่อกี้เลย
ทำไมอ่ะ
<laughs> สวัสดีนิว เอาแล้วจะไลฟ์พรุ่งนี้ไลฟ์ได้พรุ่งนี้ใช่ไหม
เออพรุ่งนี้ก็ต้องดึกๆอ่ะ
โอเค ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวฟอร์ดจะลงไลฟ์แล้วเพราะว่าแบบไม่มีพี่แพรรี่ก็ขี้เกียจไลฟ์แล้ว
เอาทำไมอ่ะ
ก็อยากไลฟ์กับพี่แพรรี่ไง
ใช่เหรออยู่กับใครอ่ะ
อืม อยู่คนเดียว
แอบอยู่กับคนอื่นหรือเปล่า
ไม่อยู่หรอก เป็นการโฆษณาอ๋อเขาเรียกว่าเป็นการโฆษณาพี่
หวงนะ โฆษณาอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
โฆษณาเรื่องอะไรจ้าหญิง
<laughs>
ฉันโฆษณาเรื่องอะไรจ้าหญิงฉันยังไม่ได้โฆษณาอะไรให้ใครเลยนะหญิง
ตลกอ่ะ เออ นะจ๊ะหญิงคุณนาย
เนี่ย จะเป็นเพราะผ้าพันแผล
ทำไมเป็นเงา อ๋อกระจกข้างนอกมันเป็นถนนนะครับ เอ่ยชื่อ
พรุ่งนี้ไปเรียนไหม
อ๋อเขาบอกว่าเอ่ยชื่อหมอและคลินิก
ฮะ
เอ่ยชื่อหมอและคลินิก
เอ้า บ้าเออชื่อหมอก็ไม่ได้บ้าหรือเปล่าเนี่ย
โอเคงั้นเดี๋ยวฟอร์ดหยุดไลฟ์แล้วนะครับ
ลงไลน์ไปเลย
โอเคบ๊ายบายเจอกันนะ ฝากดูไปฝากไปดูคลิปที่ลงล่าสุดด้วยน่ารักมากเลย
อุ๊ คลิปไหนอีกอีฟาด
คลิปใน TikTok มันน่ารักฟอร์ดเล่นไอ้ cover เพลงเฉยๆโอเคบ๊ายบายนะคร
อ๋อ cover เพลงั
บ
แค่นี้นะ
ครับผม